ปล่อยบ้านชดใช้ภาระไม่อายแต่กลัวอด ชีวิตขาลงปอนด์ รุ่งรัตน์อดีตดารา ล่าสุด ปอนด์ รุ่งรัตน์หลังได้ตั๊กสิริพรช่วยชีวิตไว้ ก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวใหญ่อยู่ไม่น้อย สำหรับปอนด์ รุ่งรัตน์ดวงขวัญ อดีตดาราที่ครั้งหนึ่งได้ออกมาประกาศหาเจ้าของบ้านใหม่ พอต้องนำทุนส่วนนั้นไปชดใช้ภาระที่มี แต่หาเจ้าของใหม่อยู่นานก็ไม่มีคนมาติดต่อขอซื้อ ซ้ำยังเจอปัญหาครอบครัว ทำให้ถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว แต่ปัจจุบันก็สามารถหาเจ้าของบ้านได้แล้ว ทำให้มีตังไปชดใช้ภาระที่เหลือ โดยปัจจุบัน ปอนด์ รุ่งรัตน์ดวงขวัญในวัย 52 ปี ก็ผันตัวไปทำอาชีพติดต่อระหว่างต่างประเทศ หลังเลิกเป็นดารา โดยก่อนหน้านี้ ปอนด์ รุ่งรัตน์ดวงขวัญ มีเพื่อนสนิทมากๆในวงการนั่นคือตั๊กสิริพรอยู่ยอด ที่สนิทกันมาตั้งแต่เข้าวงการโดยปอนด์ รุ่งรัตน์ดวงขวัญเผยว่า ยกให้เป็นเพื่อนแท้ที่ครั้งหนึ่งปอนด์ รุ่งรัตน์ดวงขวัญ และตั๊กสิริพรอยู่ยอดได้เล่าว่า ปอนคือคนที่ช่วยเรามากกว่า เวลาเรามีปัญหา ซึ่งไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องทางใจ เขาช่วยเราได้ตลอด ให้คำพูดดีๆ ชีวิตนี้ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ แต่มีเพื่อนดีคนเดียว ถือว่าชีวิตนี้ทำบุญมาดีสุดแล้วส่วนปอนด์ รุ่งรัตน์ดวงขวัญบอกว่าไม่เคยมีเพื่อนที่เป็นผู้ให้ มีแต่คนมาเพื่อรับจากเรา แต่เราก็แฮปปี้ เราถือว่าได้ทำความดี แต่กับตั๊กไม่มีตำหนิในการเป็นเพื่อนเลย เขาบอกว่าได้มากจากเรา แต่จริงๆเราได้มากกว่าเขามาก เรามาจากต่างจังหวัดไม่มีตังค์ เขายื่นมือให้เราตลอดทุกเรื่อง ตั้งแต่การกิน การอยู่ มีคนเดียวในโลกที่เป็นแบบนี้สำหรับเราเรียกได้ว่าเป็นสองเพื่อนสุดซี้ในวงการบันเทิงกว่า 20 ปีที่คบกัน ตั๊กสิริพรกับปอนด์ รุ่งรัตน์ที่หลายคนอาจไม่รู้ทั้งคู่รักกันมากขนาดนี้ อีกทั้งชีวิตปัจจุบันของปอนด์ รุ่งรัตน์ดวงขวัญ ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ทั้งที่เป็นน้องเล็กของบ้าน ต้องดูแลพี่ชายที่ไม่สบาย และคุณแม่ที่อายุกว่า 70 ปีอีกด้วย โดยล่าสุดปอนด์ รุ่งรัตน์ดวงขวัญเล่าว่า ก่อนหน้านี้ชีวิตปอนแย่มากๆ กิจการที่ทำก็แย่ลง มีภาระเยอะ ต้องการปล่อยบ้านใช้ภาระต่างๆจะได้หมดไป คนในบ้านก็ไม่เข้าใจกันไม่พูดคุยกัน ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนเลขที่บ้าน ก็ปล่อยบ้านได้เลย ให้เป็นเลขมงคลที่เหมาะสมกับเรา ซึ่งมันพลิกชีวิตปอนเลยทุกอย่าง มันดีขึ้น มันเปลี่ยนหมดเลย ชัดเจนหน้ามือเป็นหลังมือเลย